สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านสวนใกล้เมืองนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา เป็นบ้านไม้สักแท้ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะ ใกล้ตลาดแม่คือเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้น เข้าตัวเมือง สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ในบริเวณพื้นที่นะคะ ร่มรื่นน่าอยู่มากๆค่ะ หน้าบ้านหันทิศตะวันออก อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวัน ในบริเวณพื้นที่ได้ปลูกผลไม้ต่างๆมากมายนะคะ เช่น ทุเรียน ลำไย มะม่วง ส้มโอ ต้นทับทิม และไม้ประดับต่างๆ และยังเหลือพื้นที่ให้จัดตกแต่งสวนได้อีกมากเลยค่ะ ที่นี่อากาศเย็นสบายตลอดนะคะ ด้านหลังติดทุ่งนาค่ะ สำหรับตัวบ้านนะคะ มีสองหลังค่ะ หลังแรกจะเป็นบ้านไม้สักแท้ทั้งหลังนะคะ เป็นไม้สักใหม่สร้างใหม่ประมาณ สอง ปีค่ะ มีหนึ่งห้องนอนชั้นบน และสองห้องน้ำ ส่วนบ้านหลังเล็กเป็นบ้านปูน มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องอเนกประสงค์ และหนึ่งห้องน้ำค่ะ บ้านหลังแรกจะเป็นบ้านไม้สัก ซึ่งเป็นบ้านแบบยกใต้ถุนสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ชั้นบนเป็นห้องนอนใหญ่พร้อมห้องน้ำในตัว และมีระเบียงขนาดกว้างๆไว้นั่งเล่นค่ะ ชั้นล่างก็จะเป็นห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร และห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ จะพาขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะ เมื่อขึ้นมาชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นระเบียงกว้างๆค่ะ ตรงนี้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าลมผ่านได้ดีค่ะ แล้วก็ยังเป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่น นั่งดูทีวี หรือว่าจะนั่งทานข้าวตรงนี้ก็ได้นะคะ สำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ จะเป็นห้องนอนขนาดกว้างๆค่ะ ภายในติดแอร์ไว้แล้วนะคะ เฟอร์นิเจอร์จะแถมให้ตามตกลงค่ะ ในห้องนี้จะแถมเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักให้นะคะ มีระเบียงตรงห้องนอนด้วย และติดตั้งผ้าม่านอย่างดีไว้แล้ว สำหรับห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งมีขนาดกว้างเช่นกัน ห้องน้ำก็จะแยกเป็นส่วนเปียกส่วนแห้ง ติดตั้ง rain shower และเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างดีแบบหม้อต้มไว้ให้แล้วค่ะ เนื่องจากเป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ ซึ่งเจ้าของสร้างไว้เป็นบ้านตากอากาศ เป็นบ้านสวนไม่ค่อยได้มาพักค่ะ สภาพยังดูใหม่และดูดีสะอาดเรียบร้อยค่ะ โซนพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นกว้างๆนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นวิวด้านหน้าบ้าน ซึ่งมองออกไปเห็นสวนค่ะ ต่อไปเราจะไปดูชั้นล่างกันนะคะ ชั้นล่างยกใต้ถุนสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรค่ะ บ้านหลังนี้เจ้าของเลือกใช้วัสดุอย่างดีและสร้างอย่างแน่นหนาแข็งแรงค่ะ กระเบื้องเลือกใช้เกรดอย่างดีค่ะ มีมูลค่าสูงนะคะ สำหรับโซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหาร และด้านหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำสำหรับแขกหนึ่งห้องค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มีที่ล้างมือ และด้านหลังมีพื้นที่ซักล้างด้วยค่ะ ห้องน้ำทุกห้องเลือกใช้สุขภัณฑ์ กระเบื้อง และวัสดุอย่างดีนะคะ และมีขนาดกว้างๆทุกห้องเลยค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหาร เป็นพื้นที่นั่งเล่น นั่งคุยกัน นั่งรับแขกค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาไปดูห้องครัวค่ะ ห้องครัวของบ้านหลังนี้มีขนาดกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็เจ้าของได้ติดมุ้งลวดไว้โดยรอบ เพื่อป้องกันแมลงต่างๆค่ะ ในห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ built-in นะคะ เป็นตัว L แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ หลังนี้จะเป็นบ้านปูนค่ะ ขออนุญาตก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตรงนี้ก็จะมีหนึ่งห้องนอน พร้อมห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องค่ะ สภาพดูใหม่นะคะ เจ้าของเคยปล่อยเช่าทั้งเป็น Airbnb และปล่อยเช่ารายเดือนได้เดือนละประมาณหมื่นกว่าบาทเลยค่ะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นบ้านสวนนะคะ แต่เจ้าของก็ให้ความสำคัญและพิถีพิถันในการเลือกวัสดุและการก่อสร้างมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้อง สามารถจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น หรือจะปรับปรุงให้เป็นห้องนอนก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้อาจจะมีหลังคาที่ต่ำนิดนึง เพราะว่าเป็นส่วนต่อเติมจากห้องนอนด้านข้าง ตรงนี้ก็อาจจะทำเป็นยกสูงขึ้นก็ได้ค่ะ บ้านหลังนี้แถมแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และเฟอร์นิเจอร์ตามตกลงค่ะ เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ สำหรับทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่บ้านป่าสักหลวง ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ใกล้ตลาดแม่คือประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ใกล้ปั๊มปตท.ใหม่ประมาณ สอง กิโลเมตร เดินทางจากแยกบ่อสร้างประมาณ สี่ กิโลเมตร เข้าเมืองประมาณ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ บ้านอยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านเป็นบ้านจัดสรรขนาดเล็กประมาณ เก้า หลังค่ะ และยังอยู่ในกลางชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีร้านค้า สถานีอนามัย ไม่เปลี่ยวเลยค่ะ การเดินทางถนนบ่อสร้างดอยสะเก็ด เข้าซอยแค่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น วิ่งได้ทั้งทางสันกำแพงและดอยสะเก็ดเลยค่ะ และยังอยู่ใกล้กับถนนวงแหวนรอบสี่ ซึ่งกำลังจะตัดใหม่ในอีกไม่นานนี้นะคะ และที่นี่น้ำไม่ท่วมค่ะ กำลังลดราคาจาก สามจุดสองเก้า ล้าน เหลือเพียง สองจุดสี่เก้า ล้านเท่านั้น เข้าแบงค์ได้เต็มค่ะ